สวัสดีจ้า มากินข้าวกับป้าโมนานะคะ วันนี้มีอะไร อันนี้ลาบเห็ดนะจ๊ะ ของเก่า แต่ก็ยังอร่อยอยู่นะ อืม แล้วอันนี้ก็จะเป็นต้มผักเนาะ ลาบเห็ดไม่ได้ใส่หมูใส่อะไรเนาะ ก็คือ ลวกเห็ดเป็นเห็ดอ่าใช้เห็ดอ่า เห็ดผึ้งหวาน นะคะ อืม อันนี้เป็นผักต้มนะคะ ผักต้มมังสวิรัติของป้าโมนานะ แบบนี้เลยนะคะ กินผักต้ม ใส่เห็ด เห็ด เห็ดหอม อืม เปื่อยๆ ก้านเขาเน่ะเปื่อยๆอืม อันนี้เป็นลาบนะคะพี่น้อง เป็นลาบ ลาบเห็ด ก็คือเอาเห็ดเอ่อเอ่อเห็ด เห็ดผึ้งหวาน อืม เอามาลวก ลวกเสร็จ นอกน้ำเย็นนะคะ ลวกเสร็จนอกน้ำเย็น พอนอกน้ำเย็นแล้วก็ เตรียมเครื่องเอ่อเตรียมเตรียมส่วนผสมเตรียมเครื่องปรุงเลยนะคะพริกป่นพริกป่นก็แค่ช้อนอ่าช้อนชานะคะป้าโมนากินเผ็ดไม่เก่งเนาะ พริกป่นช้อนชา รสดีผงนัว บีบมะนาว บีบมะนาวแล้วก็ ชิมรสหน่อยๆพอแซ่บเปรี้ยวแล้ว แซ่บเปรี้ยวแล้วอะไรแล้วก็ใส่เอ่อ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะพอใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลย อืม พี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักผักหลงนะคะผักหลงหลังบ้านเนาะ ป้าบุญนาใช้มืออีกข้างหนึ่งจับจานนะคะ จะได้หมดสักที รอบนี้ได้เห็ดเยอะ ได้กินได้สองมื้ออยู่ เห็ดผึ้งหวานนะนะ เพราะว่าช่วงนี้ ฝนมันตกแล้วนะคะ เห็ดผึ้งหวานพวกหนอนเขาก็จะกินหอยทากอะไรเงี้ยเขาก็จะกินเยอะ พวกเราไปเก็บก็ไม่ค่อยทันเขาอะค่ะ ไม่ค่อยทันหนอน อืม <laughs> อร่อย ผักอยู่แต่แต่ เห็ดหมดนะคะ เนาะ อันนี้ก็คือ เห็ดลาบเห็ด อร่อย อืม อันนี้ก็ต้มต้มผักนะคะ ต้มผักใส่เห็ดหอม มังสวิรัติ แจมแจมนะคะ ไม่ถึงขนาดกินเจนะ ก็แค่มังสวิรัติ เห็ดหอม นี่คือเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมบ้านเราดำๆมันเนาะ เห็ดหอมเอาไปผัดก่อนเนาะ ไปผัดน้ำมันนะคะ ผัดน้ำมันพอให้เขาแบบมีกลิ่นหอมๆ แล้วก็เอาไปลงในต้มยำเลย ไปลงในต้มนะที่เราต้มผักไว้แล้วเลยนะคะ แบบนี้เลย กินจัดๆเลยนะคะ อร่อยนะ มากินด้วยกันนะ อันนี้ไส้กลางวันแรกยังไม่ค่อยเปื่อยนะ กินไม่ไม่ไม่ค่อยชอบ แต่ตอนนี้เปื่อยแล้ว แกนกลางของผักอ่ะ อืม เต็มปากเต็มคำนะคะ ล้นปาก อืมบางทีเห็ดหอมเนาะ ถ้ามันยังล้างไม่สะอาดมันจะมีดินเนาะ เสียวฟันเลย กินแต่ผักนะคะ ผักแล้วก็เห็ด เห็ดแล้วก็ผัก เห็ดนะคะ เอ้ย อันนี้ผัก ผักกาด อืม นี่เห็ดหอม โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้เห็ดหอมกับผักกาด วันนี้เก่งกินไอ้ผักอันนี้หมดแล้วอ่ะ กินอ่ะ ลาบเห็ด ลาบเห็ดทำตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็เก็บใส่กล่องไว้ เดี๋ยววันนี้จะผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งให้ลุงนะคะ ผัดผักอีกแหละ ผักบุ้งอะนะ ลุงเขาก็ดีเนาะ ป้าโมนา ไม่ได้ใส่หมูใส่แต่ผัก เขาก็กินกับป้าโมนานะคะ วันนี้ชิ้นใหญ่ ผักชิ้นใหญ่เอามาสองชิ้นนะคะ ดูผัก อุ้ย มันเปื่อย ผักชิ้นใหญ่มาก อืม เปื่อยดีมาก เปื่อยดีมากๆเลย เปื่อยดีมากๆ และเห็ดหอมที่เอาไปใส่กับ ไปทอดกับน้ำมันก่อนนะคะ พอให้เขาแบบมีกลิ่นมีกลิ่น แล้วเราเอามาใส่ในต้มนะ มันหอมหอม หอมมาก คนที่ชอบอ่ะเนาะ คนที่ไม่ชอบก็อีอีนะคะ เนาะ ขออภัยคนที่ไม่ชอบเนาะ ที่เข้ามาดูคลิปป้าโมนานะ กินผักกินอะไรเงี้ย เลิกมามีแต่กลิ่นผักอันเนี้ย กินใบได้แต่ไม่ค่อยชอบกินก้าน มันแข็ง ข้าวเหลืออีกหน่อยนึงนะคะ ส่วนต้มเห็ด เหลืออีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวป้าโมนาจะกินให้หมดเนาะ ป้าโมนาขอขอบคุณคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปป้าโมนาขอกำลังใจให้ป้าโมนาด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเขียนคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะกำลังใจดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ